โดนแน่ เอ็งล่ะมาเลย
มันจะต้องมีแผนอะไรซ่อนเอาไว้อย่างนี้ โอ้ยแผนอะไรขนาดแม่ยังเล่าเรื่องจริงดูออกเลยเราอะเป็นเมียมีทะเบียนมีชู้ยังไงมันก็ผิดมันจะเอาอะไรมาสู้กับเรา
ผมว่าถ้าว่าไปตามกฎหมายแล้วเนี่ยผมว่าจริงๆอย่างที่แต่งเขาว่านะครับ
อิสยาหลอกเราเรื่องตั้งท้อง ถ้าไม่อย่างนั้นแม่ก็คงไม่ยอมให้เขาจดทะเบียนแต่งงานกับ
20 ปีต่อมา ศพสองคนยังอยู่ที่เดิม ที่แปลกกว่านั้นคือศพเดินได้ เก๋ฆ่าฉัน เก๋ก็ฆ่าฉันเหมือนกัน งั้นมาดิ นี่ นี่ ไปโดนนี่ ถ้าไม่ตายของฉัน โอ้จะทำไม่ได้ ฉันก็เลียนแบบท่าไม้ตายเจ้ามาเหมือนกัน ไปซะ ไปซะ โอ้